สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ ดูลุงเขาตัดชะอมมา เขากำลังจะมัด เมื่อเช้านี้ลุงเข้าสวน คนเดียว แม่ตะวันทำกับข้าว เดี๋ยวเราจะไปสอยมะกอกันค่ะ ยังตัดไม่เสร็จเนาะลุงเนาะ
อย่าง
วันนี้กี่เจ้า
สอง เจ้า
เราเอามามัดอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวแม่ค้าที่เขาไปขายตามตลาดนัด เขาก็จะไปกำ ออกอีกนะคะ เราตัด เลยแล้วก็มามัดแล้วก็ส่งเขาเลยค่ะ ยอดชะอม เนี่ย
สองเจ้าถ้ามาติดโควิดก็สามเจ้า นี่สามเจ้านี่สอง
อ๋อ สามก็สองเนาะ
ที่จะออกไปตรงไหน
เพราะเดี๋ยว เราต้องออกไป
เท่าไหร่
ทงงา ลงงาอีก
ตัดเข้าดีก่อน น่ะดู
ได้ไหมลุงสาม
ได้เอามาดู เนี่ย
เนี่ยค่ะ3 โล เราจะให้3
3 โล 1 ขีด
โลก็1 ขีด
ทุกเจ้า
ทุกเจ้าเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอยมะกอต่อแล้วเดี๋ยวไปตัดให้อีกเจ้าหนึ่ง เราเข้าสวน มาสอยมะละกอนะคะ นี่ค่ะสวนชะอมเมื่อเช้านี้ที่ ลุงเขาตัดไป ปลูกผสมกันไว้นะคะแต่มะกอนี่ไม่ชอบน้ำนะ น้ำเยอะๆนี่ไม่ได้นะคะ รากเน่าตายเชื้อรากิน อันนี้เราปลูกไว้ชายๆ เวลาน้ำกระเด็นใส่นิดๆหน่อยๆมันก็อยู่ได้ วันนี้แม่ค้าสั่ง30 โล ปลูก ผสมผสานทิ้งไว้นะคะ แดดส่องหน่อยเนาะ นี่ค่ะเราปลูกผสมไว้ในสวนชะอม นี่ค่ะ เราอย่าทำพืชเชิงเดี่ยว เราทำได้หลายตัว นิดๆหน่อยๆเรา ถ้าเราจะเอาชะอมเป็นหลักในการขายแล้วก็ปลูกเยอะหน่อยแต่พืชอย่างอื่นแล้วก็ปลูก เอาไว้กินถ้าเหลือแล้วก็ถึงขายไปนะคะ
พอนะ ต้นอื่น เดี๋ยวเอาดีกว่าลูกนี้เดี๋ยวไว้ก่อน
ได้
นี่ก็
ต้นนี้ด้วยลุงต้นนี้สวย เอาลูกเล็กเราเอาไว้พันดีกว่า ลูกตรงไอ้นี่ให้มันเหลืองแล้วเราเม็ดเนี่ยต้นนี้สวยมากเลย บางทีเราซื้อมาว่าเราได้พันธุ์ดีแล้วมันมากลายพันธุ์ เรา ปลูกแล้วมันก็กลายเราว่าเอาพันธุ์อย่างดีแล้วก่อน นี่ ในสวนเราจะมี ตะไคร้ มีชะมวง มีมะยมชิดด้วยนะคะต้นมะยมชิดอยู่นู่น
ลูกเล็กไม่เอาเนาะ
เวลาหน้ามันออกลูกเยอะเลย
ลูกเล็กเราไม่เอา
ไม่เอาเอาไว้ก่อน
ลูกไหนไม่สวย
ลุง
เด็ดทิ้งไปเลย
โอ้ยลุงทิ้งเลยเสียดาย เอาไว้กินได้นะ อ่ะลุงเถอะ แล้วต้นนี้หนูเลือกเลยลุง
มองไม่เห็น
หนูว่า 3ต้นนี้มันก็จะ30 โลแล้ว
ว่า
3ต้นนี้มันก็จะ30 โลนะ ไม่ต้องไปถึงหลังบ้านแล้วนะ พอแล้วค่ะ
ไงนี่ก็เอาได้นั่นแหละ
ไหนนี่นะ
นั่นแหละนั่นแหละ เด็ดไปเลย ต้นโน้นไปเรื่อย ต้นนี้อ่ะต้นนี้ไม่เอา
ต้นนี้เอาไว้กินดีกว่าเชื่อลง
ต้นนั้นก็เอาต้นนี้ก็
ให้เพื่อนๆดู ลูกเกาลัดแดง กำลัง แตกมีละเดี๋ยวจะมาเก็บลูกแล้วไปต้มกินกัน เต็มต้นเลยเกาลัด แอบดูลุงเก็บมะกอดิ
ต้นนู้นอ่ะ
นี่ไงลุง นี่ทางนี้
ไม่นั่นก็เด็ดทิ้งไปเลย
ลูกที่มันดกมากลูกไม่สวยเราก็เด็ดทิ้งนะคะจะได้ไม่แย่งอาหารเนาะ
เนี่ยนะ
นี่อีกลูกลูกนั้นไงนั่นแหละลุง
หนักตึกเลย ลูกนี้ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาไว้ก่อน
หนักตึก
ประมาณ 3-4 วันก็โตเร็วแล้ว เนี่ยค่ะเราปลูกไว้ในสวนชะอม ให้เพื่อนๆดูพริก เราปลูกไว้ ในสวน พริกดกดกค่ะ ไอ้ต้นลูกนี้ก็งอเนาะ ต้นนี้นะน้ำหนัก ตึกตันเลย หนูเอาไว้ลูกนึงเนี่ย เอาไว้ เอาพันธุ์มันนะ ไม้สอยเราทำเอง
แน่นอน3 ปีแล้ว พอไหม ดูต้นหลังบ้าน
ไปดูต้นหลังบ้านอีกไปเก็บหลังบ้านอีกค่ะ ได้มาเต็มรถเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังมีแถมอีกแง่ เราไว้เนี่ยเดี๋ยวเราล้างเนาะ
ล้างเอาน้ำไปตุ่มแล้วล้างตุ่มแล้ว
หลังบ้านเอาถังเหรอเอาตะกร้า
ฮะ
แล้วถังแตก
เห็นไหม
นี่ค่ะเรามาเก็บมะกอ ในสวนชะอมของเรา
เนี่ยจะปลูกไว้หัวร่องหัวร่อง ฝั่งนี้เลย
ตรงไหน
เดินตรงร่อง
ตรงนี้เราก็มีนะมะกอ แต่เราไปตรงนี้ดีกว่าปะ เก็บมะกอกันค่ะ
โอ้ยฉีดหนอนเลยเจอ
ปลูกไว้ชายๆมันจะได้ไม่บัง
หนอนลงเลย
ร่ม ชะอม และอีกอย่างหนึ่ง น้ำจะได้ไม่แฉะมากเชื้อราจะได้ไม่กินนะคะ นู่น โอ้ เพื่อนๆดู ต้นมันแค่ระดับหัวแม่ตะวันนะคะเนี่ยลูกมัน ต้นนี้เราเก็บไปเยอะละ เนี่ยค่ะ เก็บไปหลายโลละโตเร็วมากเลย ลุงเขามาปลูกไว้ ให้ดูตรงนี้ เนี่ย ลุงเด็ดเลย
เอาลูกนี้มาอยู่ต่ำกว่าเขาอ่ะ
ลูกนี้เอาไว้พันที่ไว้ต่ำของเขาน่ะ
โอ้โห
หนักตึ้งเลยตรงนี้
ลูกมัน 2 โล3 โลแล้วเนี่ย อุ้ยลูกใหญ่ว่ะ
ลูกใหญ่เนี่ยหนูเอาไว้พันไว้ไง
โอ้
หักมันก๊อบก๊อบก๊อบเลยเนาะก้านมัน ตัวนี้ต้นนู้นเราไม่ต้องเด็ดละตรงนี้ก็30 โลละก็สั่งแล้วลูกนี้
นี่เหรอ
อย่างเงี้ยลงอุ้ยอันนี้ไว้ก่อนลุงนี่ไง
นี่เหรอ
อ้าว
ลูกนี้ไม่สวยไม่สวยเด็ดทิ้งไปเลย
ไม่สวยเด็ดทิ้งเลยนะคะ
อันนี้ไว้ก่อนนะ
พอแล้วลุงเอาไว้ไป เดี๋ยวไปล้างก่อน
ไปเอาไม่ก่อน
ออกไหน นี่ค่ะเราปลูกไว้ในสวนชะอมของเรา ไปละลุง นี่ค่ะมะละกอที่เราเก็บมา เดี๋ยวเราจะมาล้าง แล้วก็ใส่ถังแล้วก็ไปส่งเขานะคะ เดี๋ยวไปเอาถังให้ลูก เดี๋ยวมาล้างให้สะอาดเลย ล้างแล้วเดี๋ยวเราจะชั่ง เดี๋ยวไปเอาถังก่อน เดี๋ยวไปเอาถังอีกลูก
เท่าไหร่
กิโลพ่อ
10 ครึ่ง เอ้ย 12 ครึ่ง
12 ครึ่ง12 ครึ่งอะลง อันนี้เท่าไหร่12
12
นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว33 โล ใครที่เข้ามาชม แม่ตะวันก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เราเก็บมะกอ ในสวนชะอม ลุงมาตัด ชะอมต่อ